ว้าวว้าวว้าวลงมาแล้ว โอ้มาลุบมาลุบลงมามาเลยตู้เติม
บ่เอา สิเอาเด้อมานี่นะ
ซ้ำสิกินทุกคนเอ้ยเครื่องหม้อใหญ่นึงต้มอึ่งเฮากะ
จะบอกฮะ
มักบ่ผู้สาวกินต้มอึ่ง
ตอนนี้ก็เช้าแล้วเนาะทุกคน เราจะมานึ่งข้าวก่อน สักกะตื่นนอนตากระตุกอยู่ Larnoy จะพากเสียงเอาเด้อทุกคนเพราะโทรศัพท์โน้ยนี้มันบ่ได้ยินเสียง ค้างมวยเข้าไว้แล้วก็เฮาสิไปเอาเบอร์กระโดนอยู่ฟ้าทงเอาเบอร์กระโดนมาต้มซื้ออึ่ง ต้มซื้อเบอร์กระโดนนะเฮ็ดให้อึ่งเฮาบ่คาวแล้วก็เปื่อยไว โหก็ยุ่งกระตุงอยู่ทุกคนถ้าได้อาบน้ำช่วยหน้า มื้อนี้ก็ตื่นสายเพราะว่าคืนนี้เฮานอนดึกนอนหนึ่งโมงเพื่อเฮาโกนมาโมงหันก็บ่ได้แห้งแล้วทุกคนเอ้ย นี่จะเป็นบรรยากาศยามเช้าๆนะหมอกควันขโนอยู่ บรรยากาศสดชื่นทุกคนเอ้ยฝนตกแล้วก็ต้นไม้ใบหญ้าเขียวงาม นี่ตอนนี้เฮาก็มาฮอดกกกระโดนละอยู่หน้ากระเจ้าปี้ทุกคนเอ้ยกกกระโดนกะ จะเอา ใบอ่อนๆมันทุกคนก็บ่อ่อนไปเลยมันแก่เลยล่ะ เอาเบอร์กระโดนพอแล้วก็เฮามาเอาเบอร์มะขามอยู่ฟ้าเดินฟ้านี้ เอามาต้มซื้ออึ่งมือมะขามกะ ต้มอึ่งไข่ใส่ใบมะขามอ่อน สุดยอดเลยทุกคนแซ่บๆแต่ว่าอึ่งผู้จะแซ่บกว่าอึ่งแม่ไข่ น้อยมักกินอึ่งผู้ทุกคนเลย ทุกคนมีสูตรต้มอึ่งแซ่บกับบ่ Larnoy เด้อทุกคนเสิร์ฟพี่เลอพี่เลอแน่จังแซ่บ แนว Larnoy เสิร์ฟกะเบือมะขามเบือมะกระโดนหูคือหูข่านำหมู่นั้นแหละทุกคนเอ้ย นี่จะเมนอึ่งเฮาสิต้มทุกคน เฮาหมอกแล้วล่ะล้างแล้วเรียบร้อยต้มหลายเติมนะจุจะเต็มหม้อพอแล้วเพราะว่าลูกหลานเฮาหลายทุกคนเลย อันนี้หน่อไม้นะสาวต้มคืนนี้ นะเฮาต้มบ่ได้หมดนะทุกคนย่างอยู่อึ่งกะ ขังไว้ น้ำมันก็ฟดเลยเอาอึ่งลงบัดนี้ นี่ ต้มเสื้อหม้อเยอะเลย จนเครื่องหม้อเยอะต้มอึ่งกะ ใส่ลงไป เบือมะขามเบือกระโดน ต้มอึ่งปลาไว้ Larnoy ก็สิไปโซยหน้าอาบน้ำบัดนี้นะ
ใส่หัวสิคืออีใส่เทื่อนึงแล้วทุกคนเลย เสิร์ฟเพื่อมันเข้าเบอร์กระโดนกะแก้ข้าวเด้เสิร์ฟกระโดนพร้อม เพื่อมันเปื่อยไวพร้อม แต่ก็อาบน้ำแล้วทุกคน เดี๋ยวมาจอบเบิ่งหม้อต้มอึ่งเขาก่อน ว้าวทุกคน เต็มหม้อใหญ่เลยทุกคนต้มอึ่งเฮานี่ บ่ได้นับเลยทุกคนเออจากจักโตนี่ก็ หลายเติบ โคนหัวสิคือ
แทงก่อนทุกคน แทงให้มันเปื่อยไว้ ว้าวไข่ออกแล้ว อึ่งผู้แซ่บเลยทุกคนเอ้ยซีนหลายอึ่งแม่นะมีแต่ไข่ อุ้ยอุ้ยอู้ ตกจุย ปีนขึ้นมาก่อน Larnoy สิไปสะเลามะม่วงก่อนทุกคนเอ้ยมะม่วงไข่เฮาก็กำลังสุกหลายกลางเว้นก็ล่นปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ ที่เฮอเบาดิ้งขึ้นสะเลาเฮอ เฮาสิมาปัดขี้เหงื่อเบอร์มะม่วงก่อนทุกคนเอ้ย บ่ได้ปัดได้สามมื้อแล้วหั้นนะเบอร์มะม่วงก็สลาดอยู่ ทั้งมะมาแน่ทั้งเบอร์มันแน่ เฮาบ่พอได้ปัด บางมื้อก็เฮาไปโซนแต่เช้าไปลัดงูยันงูเฮาให้เพราะว่ามันต้นเฮาเขียวงามเลยงูมันคอยเห็นมันเฮาไปกิน ช่วงนี้ก็เป็นฤดูเฮ็ดกาทุกคนเอ้ยเคยฮอดยามดำนาละ เขาเจ้าก็ประกาศเธอจับงูจับควายแต่เฮาก็จับแต่หึงแล้วเด้อทุกคนเอ้ยแต่บางคนเขาเจ้าก็ยังบ่จับยังบ่พุยังปล่อยอยู่กลางคืนมานะงูมากินมะม่วงพึบพับพึบพับ นงเน่งนงเน่งแล้วก็ตอนเช้าเฮาก็ได้ไปลัดแต่เช้ายามมันเฮาโสนมันต้นเฮายามมันเฮาไห้
อ่าลงมาอีกเลย
แม่ แค่เดี๋ยวว่าเช้าเนาะโมมันลดลงมาช่วยกันนี้ กูตั้งว่าสิหวาน กินอะไร
เฮ้อเบาลีกระเบ้าแค่ถึงเป็นสลาวโก้เฮ้ยเพิ่งเอาเอามันจะโหดจังเลย ว้าวว้าวว้าวลงมาแล้ว อ้าว ป้าน่ะมาลึบมาลึบลงมา โอ้ยโอ้ยมาพิษแล้วแบบนี้ เออมาลึบมาลึบลงมามาเลยกระตู้เติม เอาเลยลิง โอ้ หาลงมาแล้วอ้าวอ้าวอ้าว ยังเป็นดงได้โกดเป็นงวนอยู่ มันเริ่มสุกหลายแล้ว เบาแค่นเอาโง่มากินแล้วพวก โอ้เชียงนี้บอกวันนี้ โอ้ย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  โอ้ปลึบปลึบคักอะไร
ชมแล้วมีอยู่กกมงหลาย
เออหมดชมหลายเอาลงมาแล้ว ลงมาเล่นมาชมนั่นสะเดาอีดูสะบาดเรื่องบึกบึกบึกคัน
เราได้อะ ไอ้ลงมาลูก อ่ะ
ลงมาลงมาเก็บวันนี้
มันก็พอแล้วสิ เนานี่ ตกเต่งอี
เบาลิงลงมาแล้วทุกคนเอาไปบดชม จับโดนพะเตะเนาะ
แม่เก็บมาทำอันโก้ละมาเด็ก
โอ้หน้าแถวนี้มาเหลือกหลายดีทุกคน สลานอยู่ นะ ฮั่นลงมาอีกแล้ว
เอาเด้อเอาเอาลูกมันงามเอา เอาไป ตายมา โอ้ยบ่เอา สีเอาเด้อมานี่น่ะ
เออ
แกะพริกขาวบอกว่า โอ้ยเอาไอ้เรื่องมาเนาดิน่ะ
มันเหลิง
โอ้ยเหลืองมันเนาเหลืองเนาน่ะน้ำมันเก็บไว้เอา เอาเอาไปชู เอาเพิ่มมาอยู่คุยเถอะเอามาจี เอา
เฮ้ยเก็บเพิ่มอีข่าวฟ้าผุดไปมาแตะมา
เห็นแล้วตอนเจ้ายางมาตอนเจ้ายางไปใช่เด้อเห็นตอนแม่ตุ้มน้ำโคแล้ว
เออ
เอาแล้วฉันนั้นกะเอาเลยนะ
เฟอร์บลิงเงินสะเดาวกกนี่ทุกคน <laughs> ตัวนี้ก็เป็นงวนอยู่ทุกคนแล้วนะ
สายแค่คืนที่โต
แคลอรี่ขึ้นสะเดาวปุ๊กปักปุ๊กปักลงมานะผู้อ่าอยู่ทางก็สลานอยู่นะ ไปเก็บก่อน นะ ลงมาไม่แล่นมาชมนั่น
นี่พ่อจะเหยียบยังไงเรื่องวะ มาชมเลยเลย ก็ต้องทำเพื่อเลย เราไม่มาเหลือพัก นี่ต
ติดออกผสมน่ะมีห้องหูแล้ว ล้างนี่บ่จะฟังจ้ะ
เก็บก่อนนะมันจะตายแล้ว ไม่ใช่ก็มากินมะม่วง
เอาไปเนี่ยตั้งดองคิวยางเลย ว้าว เต็มคุแล้วทุกคน นี่มะม่วง แค่ลอรี่กับจุโง่มากินมะม่วงเลย กลางเว้นก็รถปุ๊กปิ๊กปุ๊กปิ๊กอยู่ทุกคนเอ้ย ต่อไปเปล่า นี่ห้องน้านี่ ห้องน้านี่
กี่ก้อน กระตันก็ได้ เปื่อยได้เลยทุกคนเอ้ยแต่เอาเปื่อยๆคักๆก่อน สุกคือสุกเลย
จะล้างก่อน นี่มันมาเหลืองลายทุกคน หอมค่ะทุกคนหอมช่วยๆ มะม่วงไข่เฮากะ ได้จนจะเครื่องเค้งทุกคนเออล้างเรียบร้อย ล้างบ่มไว้ประมาณสามคืน ประมาณสามคืนเฮาจังโกน หอมช่วยๆหอมมาดิ
ความโมโตเลย จำลูกกับ น้ำโตโตโตใหญ่ โมโตตั้งนะ โอ้ยที่เดียวแค่
โน่ลูกอีแดง
เจ้าฮะ
นี่ ต้มอึ่งกับเปื่อยแล้วทุกคนนี่ ไข่ปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวปรุงก่อนมันนี้
ไม่เราลูกมาแต่บ่นแล้ว
ซ้ำสิกินทุกคนเอ้ยเครื่องหม้อ
แก่เข้า
อ้อนะมันอ้อ
ใหญ่นึงต้มอึ่งเฮากะ
เกิดปีเขาเข้าไปเฮ้อเข้าถึงช้ำแล้ว
อ้อน้อยนึงอ้อแดงคนละโจคนละโจมันดังว่าโก้แดง
เข้ามุก
มันมาเออ
โต โต
ถามเคยเห็น
โย มา เราไปนั่งนั่นแหละ ไม่มาเลยเจ้าใต้จะมาอย่างนี้ตัวน้อยเลยครับ
นั่งดีกว่ามั้ง นี่เอานั้นดิ
โอ้ น้ำสำน้ำต้มน้องควายทุกคน
ไม่รู้ว่าเป็นผู้ปี
นี่
แม่มึงให้
เจียวจำต้มอึ่ง
คือบ่ได้เขาสู้อยู่ได้
บ่ มันกินแต่ว่าอันนี้จักกูแล้วกินกูปีก็แล้วมันกินมีแต่ข้อแล้วนะ
เออผู้มันมากินน่ะหัวโดะห้ามมันก็บ่ได้
บ่บ่มีหอนมันก็กินบ่มีก๊อกมันก็กิน กินได้แต่มือ ถ้าเสือบ่เคยกินอื่นเลยมือ
อึ่งแบบนี้แซ่บนะทุกคน
เยอะเรื่องแล้วคือที่เป็นมะเร็ง เออคือมันเป็นพยาธิแล้วกินบ่ได้อื่นอะไรกิน ไปชิเด้อ เออมันอยู่นำมันบ่ได้ไปอยู่นำมาแล้วหมู่มากะเฮาช่วยเฮากับข้าวก็ไม่มือแล้ว แซ่อยู่นำมาเลย จูบ่ได้เข้าข้ออะไร บ่ได้ไปได้เฮาไปจอบอะไรบ่ได้ฮอด แซ่อยู่นำมาเลย เออเจ็บท้องบ่เออได้พอต้ม
ต้มละ
เยอะแล้วมากินสุกามาแล้วบ่ยะแล้วบัดนี้เอาไปเฮ้อโลดเยอะเฮ้อน่ะอย่าถามผู้นั้นผู้นี้ไม่ได้นะไปเฮ้อละไปเฮ้อโลดสุกาอยู่เฮือนหันเฮ้อสุกาหัน
โอ้
เออเยอะไปเฮ้อเอาไปเฮ้อ
นี่ชั่วน้ำมันเพื่อเยอะ
มาเด้อทุกคนกินข้าวเช้านำกัน กินข้าวกับต้มอึ่งทุกคน ต้มอึ่งไข่เสื้อใบมะขามแซ่บๆ
อ้าวก็ลูกเออเรื่องเขาแม่มันเป็นหนองเลย
นี่ทุกคน
ไปอุ้มมาแล้วมันตอดหมู
ขออนุญาตนำผู้ที่บ่กินอึ่งเด้อทุกคน
ตอดอยู่หน้ากลางเฮือนนะก็ความมันไปเอาอยู่ไห้มันขายมันนี่นะได้ร้อยเช่าแล้วมันขายจะขึ้นคนไทยนะบริประการแล้วอาจารย์มันพี่หายสื่อกับซื้อเอา
แซ่บๆปีหนึ่งได้กินเทื่อนึง
จับจับเอง
ไม่แพ้แดงจะเอานกแดงนี่นะ
อืมอีนากระเป๋าเอาอยู่หนองแดกนี่ ขออนุญาตใส่มือเด้อทุกคน
ของแม่อันเขาแก้วนะเขาต้องเอิ้นแล้วเขาจะได้มา
อึ่งภู อึ่งภูแซ่บอ่ะบ่มีไข่น้อยบ่กินไข่อึ่งทุกคนเลย
วันนี้ล่ะ เอิ้นชื่อสุกาเจ้าว่าอันนี้อยู่เฮิรนท่านว่าฟังอีลาให้ให้ได้ดื้อหรือว่าชื่อยาอยู่เฮิรนท่านนะอยู่เฮิรนไปอยู่น้ำได้ล่ะ
ไข่มัน แซ่บกินครั้งแรกของปี
อีกมาปี
อืมแม่นแต่
ไม่จ้าเห็นเห็นอยุสมัครก็จะพาไปแต่ไม่จ้า
จับหลังเยอะๆสิอึ้งอ่ะเอาแล้วน้องเขาจะบอกฮะ
มักบ่ผู้สาวกินต้มอึ่ง
น้องกับไปห้องไปห้าบ้างบ่
เอาให้น้องจะบอกฮะ
น้องก็ว่าเราน้องแค่มันเดินมันเพราะอันนั้นเดียวว่า
อืมเดือดไฟอาจจะเป็นออกดิ
อืม
อืม
เอ้ยเยี่ยเพิ่มมาไฟอ่ะ
เยอะกิน
ไปเอาก้อนไฟใส่ฮะ
ไม่ชอบ
เผาใช่ห่างกับไปโงดอยู่หวานอยู่ลิงเอ้ย
อ่ะไปเอาก้อนไม่หวานเพื่อจ้ะ
เลิกจ้ะ
กระเป๋า
หมูทางนี้ทั้งนี้
เอายางไปหน้าเนี่ยเขามาเมื่อย
บอลิงอะมันห้อยชีบโตแล้วทุกคนน้อยก็มันอื่นสามโต
ไปหน้ากับพ่อแล้วเนี่ย
ตอนกินนะแซ่บเออไม่กินอิ่มมันนะเมยอืม
เนี่ย ไอ้จันก็บอกมาส่งน้ำเนาะ
อืม
ถูกเอาเลย
กินข้าวแล้ว Larnoy ก็บ่ได้ไปให้ไปโซนมื้อนี้นะทุกคนอยู่โกนมาโมงก่อนอันเฮาโกนเมื่อคืนนี้ละมันบ่ทันได้แห้งละมื้อเช้าน้อยกินข้าวแล้วน้อยก็สิโกนอีก ก็ว่าสิโกนมาโมงแต่บ่ได้โกนซ้ำทุกคนน้าสาวส้นไปวัด และแม่ Larnoy ว่าแม่ Larnoy สิโกนเฮ้อสำหรับคลิปนี้ Larnoy ก็ขอจบไว้ส่ำนี้ขอบใจหมดทุกคนที่เข้ามาติดตามนะครับชมเป็นกำลังใจให้ Larnoy เด้อเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า บาย